กลับไปดูคำสั่งเกี่ยวกับ kernel module นิดนึงครับ kernel module เป็น คำสั่งซึ่งเอาไว้ list ดูใช่ไหมครับว่ามี kernel module อะไรบ้างที่ที่เชื่อมต่อ แต่หากเราสนใจ kernel module บางตัวนะครับ kernel module บางตัว เช่นผม สนใจ โมดูลสักอันหนึ่งแล้วกันครับ เช่น เอาอะไรดีครับ เอา ไอ พี table แล้วกันครับ module ไอ พี table นะครับ ผมเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ mod info ip underscore table ตัว s ครับ คำสั่ง mod info นะครับ ก็เป็นคำสั่งที่จะทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับ kernel module นั้นๆนะครับ ซึ่งก็ มีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือที่ตั้งของตัว kernel module นี่แหละครับ ว่าเจ้าตัว kernel module จะลงท้ายด้วย ko นะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์ใดนะครับ ซึ่งในขั้นสูงๆขึ้นไป เราก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวข้องกับการ ทำ build ตัว kernel module ของเราเอง หรือเรามี ฮาร์ดแวร์ที่พิเศษพิเศษนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ใน list ของ kernel เราก็สามารถที่จะ build แล้วก็ เอามา ใส่อยู่ในตัวโมดูลได้นะครับ อันนั้นก็ไว้สำหรับการศึกษาในขั้นสูงๆขึ้นไป มีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับ kernel เนี่ยนะครับจะจะโหลด แบบอัตโนมัติ นะครับ จะโหลดหรือไม่โหลดก็ก็ก็แล้วแต่นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการจะควบคุมการโหลด ของ kernel module นะครับ ในขณะที่เราเปิดเครื่องมีโฟลเดอร์ซึ่งเราจะต้องศึกษานิดนึงครับ ก็คือโมเดลโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า etc modprobe ครับ ลอง ls ดูนะครับ ls ดู เราจะเห็นไฟล์ที่ลงท้ายด้วย .conf นะครับ ซึ่งเป็น .config แล้วลอง สักไฟล์หนึ่งนะครับ เราลอง cat สักไฟล์หนึ่ง เอา ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือไม่มีข้อมูลในไฟล์นะครับ นี่ ลองดู อ่านะครับ ไฟล์นี้นะครับ ผมเปิดด้วย vi ครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ จะเป็นโฟลเดอร์ถ้าเราต้องการให้โมดูลใด ใน kernel โหลดอัตโนมัตินะครับ เราก็ต้องไปเขียนค่าของไฟล์ config ไว้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์นี้ครับ อันนี้ก็รู้ก่อนเป็นพื้นฐานว่าหน้าที่ของแต่ละโฟลเดอร์ ทำอย่างไรนะครับ